เดี๋ยววันนี้ผิงจะมาสอนวิธีการทำภาพ Banner หรือภาพโปรโมทสินค้าง่ายๆ ด้วยโปรแกรม Canva กันค่ะ เดี๋ยวเราเปิดโปรแกรมกันมาก่อนเลยนะคะ หน้าตาโปรแกรมของผิง อันนี้ผิงเปิดใน Mac นะ หน้าตามันจะเป็นลักษณะประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็คือเราติดตั้งโปรแกรมเข้าไปในเครื่องของเราด้วย ถ้าใครยังไม่ได้ติดตั้งไปติดตั้งให้เรียบร้อยก่อนเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย สิ่งที่เราจะทำอย่างแรกนะคะ ก็ไม่ต่างกับ Photoshop ก็คือเดี๋ยวเราไปตั้งค่าหน้ากระดาษกันก่อน การตั้งค่าหน้ากระดาษเราก็อยู่ตรงนี้เลยค่ะคำว่า create a design เราคลิกเข้าไปได้เลย จากนั้นนะคะให้เราไปเลือกคำว่า custom size จากนั้นนะคะเราก็ใส่ขนาดเข้าไปเลยของผิงจะอยู่ที่ขนาดของผิงนะคะผิงจะใช้อยู่ที่ 788 ส่วน Height นะคะผิงจะใช้ 940 ด้านหลังให้เป็นพิกเซลเลยนะคะ จากนั้นเราก็คลิกที่ Create New Design ได้เลยค่ะเราก็จะได้หน้ากระดาษว่างเปล่ามาลักษณะประมาณนี้นะคะ ทีนี้สิ่งที่คุณจะต้องเตรียมเลยก็คือภาพ Product สินค้า ซึ่งถ้าใครอยากได้เดี๋ยวผิงจะเอาลิงก์ไฟล์นะคะ ให้คุณดาวน์โหลดใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อไปใช้ฝึกฝนทำตาม และต้องบอกว่าโปรแกรมที่ผิงใช้ผิงจ่ายเงินเป็นรายเดือนนะคะ แล้วก็แนะนำว่าให้คุณซื้อแบบโปรให้เรียบร้อย เพราะว่าเราจะสามารถใช้เชิงพาณิชย์ได้ และเราจะได้ไม่ต้องซีเรียสเรื่องลิขสิทธิ์อะไรด้วยนั่นเองเนาะ ทีนี้เราเริ่มแรกนะคะ เดี๋ยวเราเอาภาพสินค้าเข้ามาก่อน ผิงจะไปที่จริงๆสามารถไปที่ตรงนี้ได้เลย ภาพ salineechot เนาะ แต่บางคนเนี่ยมันอาจจะไม่มีตรงนี้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นคุณคลิกเข้าไปที่โปรเจกต์ จากนั้นคุณก็ไปเลือกโฟลเดอร์นะคะ แล้วคุณก็ถ้ารูปมันอยู่ในโฟลเดอร์ของคุณมันจะขึ้นมาอยู่ในนั้น แต่ถ้าไม่มีนะคะ คุณก็อัปโหลดเข้ามาได้เลยนะคะ อันนี้ของผิงเนี่ย Image เห็นไหมคะ มันจะมีรูปสินค้าอยู่ วิธีการอัปโหลดผิงต้องสอนไหมเนี่ย <laughs> วิธีการอัปโหลดเนาะ วิธีง่ายๆ เดี๋ยวผิงเข้าไปที่โฟลเดอร์ ไปที่โปรเจกต์ก็ได้ ไปที่โฟลเดอร์ จากนั้นผิงก็เข้าไปในส่วนของภาพ เมื่อเข้าไปในโฟลเดอร์ของภาพแบบนี้แล้วปุ๊บ จากนั้นเราคลิกไปที่เนี่ยค่ะ 3 จุด แล้วเราก็คลิกที่อัปโหลด แล้วเราก็เลือกภาพ สักภาพหนึ่งนะคะ ในเครื่องของคุณแล้วคุณก็กดเปิดได้เลย มันก็จะดึงภาพอัพเข้ามาในโฟลเดอร์นี้ เท่านั้นเอง แต่ผิงไม่อัพแล้วนะคะ เพราะว่ามีแล้วนะคะทีนี้สิ่งแรกที่เราจะทำคือนี่เลยนะคะ ขวดสีชมพูนี้ เราก็ดึงเข้ามาวางแบบนี้เลย นะคะ จะเห็นได้ว่าภาพมันค่อนข้างเล็ก แล้วก็เจ้าตัวโปรแกรม Canva เนี่ยค่ะ เขามีตัว Upscale ให้เราด้วย ไม่ต้องห่วงนะคะ ถ้าสมมุติว่าภาพเราเล็กใช่ไหม วิธีก็คือเดี๋ยวเราไป Upscale ภาพกันก่อน ไปที่ Edit นะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็ไป ด้านล่างที่มันเขียนว่า Image Upscaler คลิกหนึ่งที จากนั้นนะคะเราก็คลิกที่ลิมิตสูงสุดที่เขาจะให้เราอัพได้เลย บางภาพเนี่ยมันจะขึ้นมาแค่ 2 2x ก็คือคูณ2อะ อัพได้แค่ 2 3 ก็3เงี้ย4ก็ 4 คือถ้ามี 8 พิงก็เอา 8 เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอ่ะมี 4 แล้วก็เอา 4 นี่แหละนะคะ ก็คือ 4 เท่านั่นเอง แล้วเราก็กด upscale ค่ะ เพื่อที่เวลาเราขยายภาพออกมาเนี่ย มันจะได้ไม่แตกไง ให้เข้าใจง่ายๆแบบนี้ไปเลย ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาให้ดูด้วยเนาะว่ามี before กับ after จากนั้นเราก็คลิกที่ replace ได้เลยค่ะ เขาก็จะเอาตัว upscale ตัวนี้มาแทนที่ภาพตัวนี้นั่นเองนะคะ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็ขยายได้เลยให้มันใหญ่ แล้วก็ดึงขอบให้มันขยับสักนิดหนึ่งนะคะ เพื่อที่มันไม่แบบเกะกะ ประมาณนี้ เริ่มแรกที่ผิงจะทำเลยนะคะ เดี๋ยวเราใส่พื้นหลังเข้าไปก่อน วิธีก็คือเดี๋ยวเราไปคลิกที่ element นะคะ องค์ประกอบ จากนั้นเนี่ยเราจะไปหาคำว่า shape เนี่ยค่ะ มันจะมีคำว่า shape ตัวเนี้ย เห็นไหม shape ก็คือรูปทรงเนาะ เราคลิกที่ see more เราจะเอาตัว shape เนี่ยสี่เหลี่ยมเข้าไปก่อน คลิกหนึ่งที หรือดึงเข้าไปก็ได้ เนี่ย ดึงไปวางอย่างนี้ก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็มาลากแบบนี้ ให้มันเต็ม หน้ากระดาษแบบนี้นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะไล่เฉดสีให้เขา โดยวิธีก็คือเดี๋ยวเราไปคลิกที่สีด้านบนตรงนี้ค่ะ คลิกหนึ่งทีนะคะ จากนั้นเนี่ยเราเลื่อนลงมาด้านล่างสักนิดหนึ่ง แล้วก็ไปหา คลิกอะไรก็ได้เนี่ย เพราะว่ามันไล่เฉดสีอยู่แล้ว 2 อันเนาะ อ่ะ สมมุติผิงเอาตัวนี้ก็ได้ คลิกหนึ่งที เราคลิกเลือก shape ตัวนี้นะคะ จากนั้นเราไปที่ 3 จุดเนี่ยค่ะ แล้วก็ไปคลิกที่ position จากนั้นเราไปที่ layer ค่ะ แล้วเราก็ดึงไปไว้ด้านหลัง เพื่อที่จะได้เห็นตัว product นั่นเองนะคะ เมื่อตัวสินค้าอยู่ด้านหน้าแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนสีด้านหลังเนาะ ก็คลิกที่สีด้านหลังนะคะ แล้วเราก็ไปคลิกที่วงกลมตรงนี้นะคะ ที่เป็นการไล่เฉดสี จากนั้นเราก็ไปคลิกตัวนี้ค่ะ เห็นไหมคลิกหนึ่งที มันจะขึ้น option สีมา 2 แบบ เห็นไหมคะ มันมีสีเหลืองกับสีชมพู เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนสีเหลืองคลิก1ทีให้เป็นสีขาวนะคะ แบบนี้ จากนั้นนะคะ ตรงสีชมพูตรงนี้เราคลิก1ทีนะคะ แล้วเราก็เอาเจ้าตัว eyedropper ตัวนี้นะคะ มาดูดสีตรงผลิตภัณฑ์เรานิดนึง ประมาณนี้ ทีนี้นะคะเราก็มาปรับเจ้าตัว มุมของสีนะคะ สักนิดหนึ่ง เพื่อที่เราต้องการให้สีขาวมันอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ดึงให้มัน ครอบทั้งภาพนั่นเองแบบนี้ นะคะ เนี่ยมันจะมีลูกศรตัวนี้หมุน เพราะฉะนั้นดูกันให้ดีนะ ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือ step แรกเราได้ละ ทีนี้เรามาใส่ตัว Element ต่อๆไปได้เลย ไม่มีอะไรยากเลยนะคะ ก็ให้คุณเข้าไปที่ Element ตัวนี้เนาะ จากนั้นนะคะเราก็ไปเลือกอย่างแรกก็คือ หยดน้ำลองพิมพ์ภาษาไทยดู หรือใครถนัดภาษาอังกฤษก็ได้นะ หยดน้ำแล้วกด enter แล้วเราก็หาเอานะคะ ว่าเราอยากได้หยดน้ำประมาณไหน photo see all สิ ถ้าเป็น photo มันจะเป็นภาพที่ไม่ค่อยโปร่งแสงเท่าไหร่ แต่ถ้าเรากราฟิกมันจะเป็น เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะโปร่งแสงนะคะ นี่ของผิงตัวนี้เนาะนี่โปรนะ คลิกหนึ่งที ลองตัวนี้ก่อนว่าโอเคไหม ลอง ปรับดูสิ เดี๋ยวผิงขอดูตัวอื่นด้วยนะคะ C O ตัวนี้ได้ไหมตัวนี้เหมือนจะดีกว่า โอเค คือเลือกเอาตามแบบที่เราชอบได้เลยของผิงว่าตัวนี้น่าจะเหมาะ ถ้ามันวางทับแบบนี้นะคะ ไม่ต้องตกใจนะ ให้คุณไปเลือกคำว่า position ด้านบน จากนั้นเราดึง layer หยดน้ำเนี่ยมาไว้ด้านล่างขวดสินค้านะคะ มันก็จะได้ประมาณนี้ เห็นไหม แล้วถ้ามันเล็กไปเราก็ปรับให้มันใหญ่ประมาณนี้ นะคะ เท่านี้เอง จากนั้นนะคะเราก็ไปที่ element ต่อ แล้วเราก็ ใส่แสงนะคะพิมพ์ไปว่าแสง แสงก็จะมีเยอะแยะมากมายนะคะ อยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหนพิงอันนี้ คลิกเข้าไปหนึ่งทีแล้วเราก็หมุน ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราปรับ opacity สักนิดนึง ไปตรงนี้นะคะ เนี่ย รูปทรงประมาณนี้เราปรับ opacity drop ลงไป จากนั้นนะคะเราก็ไปหาแสงอีก ดูเอานะคะว่าคุณชอบแสงลักษณะประมาณไหน เพราะว่า ในนี้มันมีค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะคะ ข้อดีคือเราใช้ Element ได้แบบ ไม่จำกัดเลยถ้าเราซื้อแบบโปร แต่ถ้าเราไม่ได้ซื้อแบบโปรเนี่ย โอ้โห ใช้ได้เล็กน้อยเท่านั้นเนาะ ของผิงจะเอาตัวนี้ เพื่อที่จะติดตรงนี้ แล้วก็ย่อนิดนึง อ่ะ ประมาณนี้ผิงว่าน่าจะตรงนี้น่าจะดีกว่า ตรงนี้ดีกว่าไหมมองไม่ค่อยเห็นเนาะ ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ดีกว่า แล้วก็ไปปรับ opacity นะคะ นิดนึงประมาณนี้ กำลังดี นะคะ จากนั้นเราก็จะไปเอาเจ้าตัว ดอกคาโมไมล์พิมพ์ไปเลยค่ะ ดอกคาโมไมล์ มีให้เลือกมากมายเราก็คลิกเลือกไปเลย คุณชอบแบบไหนคุณก็ใส่ไปแบบนั้นนะ ไม่ต้องเอาตามผิงเป๊ะๆหรอก ผิงตัวนี้ เห็นไหมจะเห็นได้ว่าดอกคาโมไมล์นี่ก็คือเป็นแบบโปรนะ คือโปรเท่านั้นถึงจะใช้ได้อะไรประมาณนั้น โอ้ย เดี๋ยวนะ มันจะเกิดปัญหาแบบนี้นะคะ วิธีแก้ของผิงก็คือเดี๋ยวผิงจะล็อกมันให้เรียบร้อยซะ ก็คือเราเลือก layer เจ้าตัวพื้นหลังนี่แหละ คลิกขวาหนึ่งทีแล้วก็ไปที่คำว่าล็อก แล้วก็ ไปคลิกที่ lock position only เนี่ยค่ะ ทีเนี้ย background ด้านหลังเนี่ย มันจะไม่ขยับไปไหนละ นะคะ มันก็คล้ายๆกับ Photoshop เหมือนกันนะ ตัวนี้ก็ขยับ แล้วก็วิธีการทำให้มันเบลอนะคะ ก็คือเราเลือกที่ดอกไม้ตัวนี้ปุ๊บ แล้วเราไปที่ edit แล้วเราก็ไปหาคำว่า blur จากนั้นเราไปคำว่า whole image หรือทั้งภาพ เบลอทั้งภาพ จากนั้นนะคะเราก็ปรับความเข้มความเบลอได้ประมาณนี้เลย 46 นะคะ คุณอาจจะเอาน้อยกว่านี้ หรือมากกว่านี้ก็แล้วแต่คุณเลย จากนั้นผิงก็คลิกกลับมา เนี่ยค่ะ มันก็เบลอแล้วเห็นไหม จากนั้นผิงก็กด Ctrl C แล้วก็กด Ctrl V ก็ได้ หรือคุณจะคลิกบวกตรงนี้ก็ได้เป็นการ Copy นะคะ เนี่ยค่ะ บางทีก็ ไม่อยากให้ทุกคน มองแบบ บอก Ctrl C Ctrl V อย่างเงี้ย บางคนไม่รู้ ก็คือไม่รู้นะ อันนี้ไม่ได้ว่าอะไร เพราะฉะนั้น <laughs> เนี่ยคลิกบวกไปเลยจบนะคะ จากนั้นถ้าแสงมันดูดำไปหน่อย เราปรับแสงขึ้นสักเล็กน้อย โดยไปคำว่า edit นะ จากนั้นนะคะเราก็ไปเลือกแสงได้เลยเนี่ยค่ะ filter เนี่ย เนี่ย อันนี้มันก็จะสว่างขึ้นไปหน่อย ดูเอาว่าจะเอาสีประมาณไหน นี่ของพิงเอาประมาณนี้ ส่วนอันนี้ก็เหมือนกัน เราคลิกปุ๊บ แล้วเราก็เลือก ฟิลเตอร์ด้านซ้ายมือได้เลย เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ มันก็จะได้ดูสว่าง สว่างสวัยนิดนึงนะคะ อ่ะ ทีนี้เราก็ดูดอกคาโมไมล์เข้าไปอีก คลิกเข้าไป โอ้ย ตัดไม่เนียนเลยนะเนี่ย ตัดไม่เนียนแบบนี้ไม่เอา delete ค่ะ หารูปที่เขาตัดเนียนๆนะคะ จริงๆเราจะเอารูปดอกคาโมไมล์ข้างนอกมาก็ได้ ตัดจาก Photoshop แล้วก็อัพมาใส่ก็ได้ แต่ผิงขี้เกียจนะคะ เอาแบบนี้ไปเลย <laughs> นะคะ เพราะว่าเราทำในนี้แล้วจะไปทำ2เครื่องมือ3เครื่องมือมันเหนื่อยนะคะ เอาอะไรที่มันง่ายๆไปก่อน PNG สิลองใส่คำว่า PNG เข้าไป ได้ไหม เพิ่ม option ตึ๊ก ดูสิ ได้ไหม ประมาณนี้ ทีนี้ก็ไปดู ส่วนอื่นๆเข้าไปใส่ แค่ใส่เฉยๆเลยค่ะ ง่ายๆ ธรรมดาธรรมดา เพียงว่าน่าจะอยู่ข้างบนเนี่ย พี่อยากได้แบบมีก้านด้วยอ่ะ มีไหมเนี่ย กลัวจะตัดไม่เนียน เนียนไหม ดู ขยับนิดนึง โอเค เดี๋ยวผิงหาดอกที่มันมีก้านหน่อยสิ เจอละตัวนี้ คลิกไป นี่ แล้วก็ปรับมุมเนี่ยค่ะ แค่นี้เอง ไม่ได้มีอะไรมากมาย ยากเย็นอะไรเลยนะคะ ส่วนอันนี้ก็ปรับ ส่วนอันนี้ผิงก็จะ copy เนาะ คลิกตรงนี้คือคำว่า copy นะคะ แล้วเราก็วาง ตามที่เราต้องการ แล้วถ้าจะให้เบลอก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวผิงขยายมานิดนึงเพราะนี้ ถ้าจะให้เบลอเนาะ เราก็เลือกที่ดอกไม้ไปที่ edit นะคะ แล้วเราก็ ไปที่เบลอนะคะ แล้วก็ไปที่ whole image แล้วก็ปรับให้มันเบลอประมาณนี้ จากนั้นก็ กดกลับมาเนี่ยค่ะ ทีนี้เราก็ปรับ position หรือปรับตำแหน่งของทุกอย่างได้เลยนะคะ ตามที่เราต้องการ อันนี้ผิงก็จะทำเหมือนเดิม ทำให้มันเบลอ อันนี้จะไปเร็วนิดนึง เพราะว่ามันทำเหมือนกันหมดอะนะคะ อันนี้อยู่ที่การปรับตำแหน่งละ ส่วนอันนี้ผิงจะกดบวกอีกอันหนึ่งไว้ตรงนี้ แล้วก็ edit แล้วก็ไปที่เบอร์ ไม่ต้องเบลอก็ได้รูปนี้ไม่ต้องเบลอโอเค เอาเดี๋ยวสิ เอาอันนี้ เอาละเดี๋ยวนะอุ้ย อันนี้ขนล็อกคลิกขวาไปที่ล็อก แล้วก็ล็อก position only นะ ส่วนนี้ก็ปรับ นี่ เห็นไหมคะ หรือตรงนี้ก็ได้แล้วก็อยากจะให้เบลอก็ทำเหมือนเดิม เร็วนิดนึงเพราะว่า มันก็แค่ทำให้เบลอเหมือนเดิมเนาะ เบลอไหมเนี่ยดูสิ เบลออยู่โอเค เดี๋ยวผิงขอปรับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผิงขอ ดึงไอ้ตัวหยดน้ำข้างหลังก่อนนะไปที่ position ไปเลือกหยดน้ำ ปรับให้มันใหญ่สักนิดหนึ่งประมาณนี้ ดูสิว่าโอเคไหม อันนี้ผิงดูต้นฉบับไปด้วยนะ เพื่อที่มันจะได้ปรับแต่ง อะไรเพิ่มเติมไหม จริงๆดอกตรงนี้เดี๋ยวผิงขอ delete ออกไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวหา เอาดอกนี้เข้ามา แล้วก็ผิงจะไปที่ flip ก็คือการพลิกด้านของภาพเนี่ยค่ะ ท่านี้ มันจะได้ดูมีมิติ จากนั้นก็ไปที่ edit แล้วก็ไปที่ blur เหมือนเดิมนะคะ จากนั้นกด back ประมาณนี้ โอเคไหมเดี๋ยวพิงขอดูนะ ได้อยู่ อันนี้มากไปพิง delete โอเค that's great อันนี้เดี๋ยวพิงดึงนิดนึง อันนี้ปรับ โอเค ทีนี้ถ้าจะใส่เทคเข้าไปหรือตัวหนังสือเข้าไปเนาะ เราก็ไปที่ตัว T เนี่ยค่ะ แล้วเราก็เนี่ย add a headline เข้าไปได้เลย หรือคุณจะเลือก ฟิลเตอร์พวกนี้ก็ได้แล้วแต่พิงเอา add เข้าไปธรรมดา แล้วก็ใส่เข้าไปเลยอยากจะพิมพ์อะไรเข้าไปนะคะ ของพิงก็จะเอาประมาณว่า หอมนานจนติด อันนี้คือเราไม่ได้คิดเองนะ ผิงไปดูหมอกล้องใช่ไหมก็เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เนาะ ผิงชอบคอนเซปต์เขาดี ตัวเนี้ยจริงๆผิงซื้อมาใช้อยู่เหมือนกันนะ จะบอกให้ <laughs> ใช้ดีเหมือนกันหอมจริง แต่ว่าติดหน้าพู่ไปไหม อันนี้ไม่รู้ เพราะไม่มีพู่ให้ลอง <laughs> นะคะ หอมนาน จน ติด หน้าพู่ โอเค ทีนี้เราก็ วาง จากนั้นถ้าเราต้องการสีเราเปลี่ยนสีเราไปที่ A ด้านบน จากนั้นเนี่ยข้อดีของ Canva เนี่ยเขาจะเลือกเฉดสีที่มันคล้ายกับผลิตภัณฑ์ให้เรามาอยู่แล้วนะคะ คือเหมือนมันรู้งานว่าเราต้องการจะเอาสีที่มันแมทกับผลิตภัณฑ์อันนี้คือข้อดีชอบมาก เราลองเลือกได้เลยเนี่ยค่ะ เนี่ยเห็นไหม มันจะเป็นสีที่ค่อนข้างจะแมทช์กับตัวสินค้านะคะทีนี้เราก็เปลี่ยนฟอนต์ ดูเอานะคะ ชอบฟอนต์แบบไหน ใช้ได้ทุกอัน ถ้าเราซื้อแบบโปรเนาะ ใช้ได้ทุกอันจริงๆ หอมนานจนติดหน้าผู้เอาจุดๆๆไปสิแล้วมันทำไมลอยอย่างนั้นล่ะ <laughs> โอ้ my god ที่มีก็ดูข้างบนสิ พิงว่าฟอนต์อันนี้มันก็โอเคแล้วนะอันนี้ดีกว่า ชื่อนี้นะคะ ถ้าใครอยากใช้ตาม ของพิงจะประมาณนี้ไม่ได้วิเศษวิโสอะไรมากมาย แต่ถ้าอยากจะใส่เอฟเฟกต์เนาะเนี่ยตรงเทคเนี่ย เราก็ไปที่เอฟเฟกต์แล้วเราก็เลือกเลย เราจะเอาเงาประมาณไหนเนี่ยค่ะ เลือกเอาปรับได้นะคะ เนี่ยพวกเนี้ยลองดู เนี่ยของพิงก็โอ้ยประมาณนี้ก็ เลิศเลอ perfect แล้ว ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ ใครทำตามแล้วเป็นอย่างไรบ้างพิมพ์บอกกันได้ใต้คลิปนี้นะ หรือใครอยากให้ทำคลิปสอนเกี่ยวกับอะไรก็พิมพ์บอกกันได้แชร์กันได้เผื่อผิงจะเอาหัวข้อตรงนั้นมาสอนในช่องต่อๆไปนั่นเองนะคะ แต่ก็จะไม่รับปากเท่าไหร่นะ เพราะว่าช่วงนี้ก็งานยุ่ง แต่ถ้าเสนออะไรมาที่มันน่าสนใจก็อาจจะเอามาทำแล้วก็แบ่งปันฟรีๆแบบเนี้ยให้กับทุกคนนั่นเองนะคะ แล้วต้องบอกว่าสินค้าตัวนี้จริงๆผิงซื้อมาแล้วนะ จริงๆซื้อมานานไม่ใช่เพิ่งซื้อด้วย ซื้อมานานแล้วก็ลองใช้หอมมาก บอกเลยว่าหอมมาก แต่หอมจนติดหน้าผู้เหมือนที่เจ้าของเขาพูดไว้ไหม อันนี้ไม่รู้เพราะว่าไม่มีผู้ให้ลองนะคะ เพราะฉะนั้นใครลองแล้วมาบอกกันหน่อยก็ได้นะ ประมาณนั้นโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อน อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้จากผิงนั่นเองค่ะ